สวัสดีค่ะเด็กๆกลับมาพบกับครูเอิญอีกเช่นเคยนะคะ วันนี้คุณครูจะพาเด็กๆไปเรียนรู้เรื่อง แสงที่เกิดจากธรรมชาติและมนุษย์สร้างขึ้น แต่ก่อนที่เราจะไปเรียนรู้ เราไปฟังเพลงพลังงานแสงอาทิตย์กันก่อนดีกว่าค่ะ
คุณดวงอาทิตย์ นั้นมีสีทองสว่าง ขอให้แสงเรืองรอง คุณดวงอาทิตย์ นั้นมีสีทองสว่างซ่อนตัวอยู่หลังต้นปาล์ม มีเจ้าตัวน้อยต้องการให้คุณช่วยตอบ มาเล่นและสนุกด้วยกันล้อหยอกคุณดวงอาทิตย์ นั้นมีสีทองสว่าง ขอให้แสงเรืองรอง คุณดวงอาทิตย์ นั้นมีสีทองสว่าง ขอให้แสงเรืองรอง คุณดวงอาทิตย์ นั้นมีสีทองสว่างซ่อนตัวอยู่หลังต้นปาล์ม มีเจ้าตัวน้อยต้องการให้คุณช่วยตอบ มาเล่นและสนุกด้วยกันล้อหยอกคุณดวงอาทิตย์ นั้นมีสีทองสว่าง ขอให้แสงเรืองรอง
เป็นยังไงบ้างคะเด็กๆ เพลงของคุณครูสนุกไหมเอ่ย เด็กๆ พร้อมที่จะไปเรียนรู้กันหรือยังคะ ถ้าพร้อมแล้วไปกันเลยค่ะ
แสงที่เกิดจากธรรมชาติ เช่น แสงจากดวงอาทิตย์ เมื่อดวงอาทิตย์ขึ้นก็จะส่องแสงสว่าง ทำให้เรามองเห็นสิ่งต่างๆ ได้อย่างชัดเจน แสงจากฟ้าแลบ เด็กๆ เคยเห็นฟ้าแลบกันไหมคะ ในเวลาที่ฝนตกหรือฟ้าร้อง แสงจากฟ้าผ่า แสงจากสัตว์บางชนิดที่มีแสงสว่างในตัวเอง เช่น แสงจากหิ่งห้อย เด็กๆเคยเห็นหิ่งห้อยกันไหมเอ่ย แสงที่มนุษย์สร้างขึ้น เช่น แสงจากหลอดไฟ แสงจากเทียนไข แสงจากไฟฉาย แสงจากไฟแช็ก
สำหรับวันนี้เวลาก็ได้หมดลงแล้ว คุณครูขอตัวลาไปก่อนนะคะ สวัสดีค่ะ บ๊ายบาย